Living life every day, late at night, not okay. All I want.
JAIFULL Podcast เรื่องราวการพัฒนาตัวเองที่จะพาให้คุณใจฟูไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Happiness Blueprint วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องวิธีปล่อยวางจากอดีตค่ะ episode นี้คุณอยู่กับปาล์มปณิสรานะคะ และปาล์มแปลบทความมาจากคุณซาร่าลุนเบิร์กใน Healthline ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ร่ายมนต์ใส่ตัวเองเพื่อตอบโต้ความคิดที่เจ็บปวด อันนี้คุณจะหมายถึงการพูดกับตัวเองเพื่อที่จะลดทอนความเจ็บปวดนั่นเอง การมีมนต์บอกตัวเองในยามเจ็บปวดสามารถช่วยปรับความคิดใหม่ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักจิตวิทยาคลินิกคุณคาร่าแมนลี่พูดว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับฉัน ลองใช้มนต์เชิงบวกร่ายให้กับตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันโชคดีที่สามารถพบเส้นทางใหม่ในชีวิต ทางที่ดีสำหรับฉัน ข้อที่สองค่ะ สร้างระยะห่าง นักจิตวิทยาคลินิกคุณรามณีเดวาสุลากล่าวว่า การสร้างระยะห่างนั้นไม่ใช่ความคิดที่เลวร้ายอะไรเลยนะคะ การสร้างระยะห่างทางร่างกายหรือจิตใจระหว่างตัวเรากับบุคคลหรือสถานการณ์นั้นๆนะสามารถช่วยปล่อยวางด้วยเหตุผลง่ายๆที่เราไม่ต้องคิดเกี่ยวกับมันค่ะ เมื่อเราไม่ต้องคิดเกี่ยวกับมัน ไม่มีการกระตุ้นหรือได้รับการเตือนให้นึกถึงมันมาก มันก็จะช่วยลดทอนความเจ็บปวดลงได้นะคะ ข้อที่สาม โฟกัสกับการทำงานของคุณเอง เมื่อคุณนึกถึงคนที่ทำให้คุณเจ็บปวด ให้กลับมาที่ปัจจุบันค่ะ จากนั้นให้จดจ่ออยู่กับงานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงหน้า และอยู่กับสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณที่มีสิ่งนั้นหรือได้ทำสิ่งนั้นค่ะ ข้อที่สี่ ฝึกสติ คุณลิซ่า โอริเวรา นักบำบัดด้านครอบครัวกล่าวว่า เมื่อเราเริ่มฝึกอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น ความเจ็บปวดของเราจะถูกควบคุมเราน้อยลง และเรามีอิสระมากขึ้นในการเลือกว่าเราต้องการตอบสนองต่อชีวิตของตัวเราเองยังไง อย่าลืมนะคะ ยิ่งเราสามารถให้ความสำคัญกับเวลาปัจจุบันได้มากเท่าไหร่ ผลกระทบต่ออดีตหรืออนาคต มีต่อเรายิ่งน้อยลงเท่านั้นค่ะ ข้อที่ห้า เมตตาและอ่อนโยนกับตัวเองให้มากๆ คุณโอลิเวรากล่าวว่า ความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเราอาจไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ทำให้เราเจ็บปวด เราสามารถที่จะเลือกปฏิบัติต่อตนเอง ด้วยความเมตตากรุณา และด้วยความรักค่ะ ข้อที่หก ปลดปล่อยอารมณ์ด้านลบให้มันไหลออกมา คุณเดวาซูล่า นักจิตวิทยากล่าวว่า หลายครั้งคนเรามักจะกลัวความรู้สึก เช่น ความเศร้าโศก ความโกรธ ความผิดหวัง อารมณ์ด้านลบเหล่านี้เป็นเหมือนกระแสน้ำนะคะ ปล่อยให้พวกมันไหลออกมา ไหลออกมาจากคุณ การต่อสู้กับพวกมันโดยให้มันไหลออกมาเนี่ยค่ะ จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นในเวลาต่อมา ข้อที่เจ็ดนะคะ ยอมรับว่าอีกฝ่ายอาจไม่ขอโทษ การรอคำขอโทษจากคนที่ทำร้ายคุณ จะทำให้การปล่อยวางช้าลงไปอีก หากคุณกำลังประสบกับเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด สิ่งสำคัญคือ คุณต้องรักษาตัวเอง และนั่นก็คือการยอมรับว่าคนที่ทำร้ายคุณจะไม่มาขอโทษ ข้อที่แปด มีส่วนร่วมในการดูแลตัวเองให้มากที่สุด เวลาที่เรารู้สึกเจ็บปวด มักจะรู้สึกไม่มีอะไรนอกจากความเจ็บ โอลิเวร่ากล่าวว่ายิ่งเรานำการดูแลตัวเองหรือว่า self-care เนี่ยนะคะ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น ความรู้สึกเจ็บปวดของเราก็จะไม่ได้รู้สึกหนักหนาอะไรอีก ข้อที่เก้า ล้อมรอบตัวคุณด้วยคนที่เติมเต็มคุณ เราไม่สามารถคาดหวังให้ตัวเองผ่านความเจ็บปวดไปได้เพียงลำพัง คุณแมนลี่อธิบายว่าการปล่อยให้ตัวเองพึ่งพาคนที่รักและสนับสนุนเราเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมที่ไม่เพียงแต่กำจัดความโดดเดี่ยวแล้ว แต่ยังเป็นการเตือนให้เราได้นึกถึงความดีที่อยู่ในชีวิตของเราอีกด้วย ข้อที่สิบ อนุญาตให้ตัวเองพูดเกี่ยวกับมัน เมื่อคุณต้องรับมือกับความรู้สึกเจ็บปวดหรือสถานการณ์ที่ทำร้ายจิตใจนะคะ คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ค่ะ มันก็เหมือนกับการปล่อยพลังลบออกมานะคะ คุณเดวาซูล่ากล่าวว่าบางครั้งคนเราปล่อยวางไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าไม่ควรพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไป อาจจะเป็นเพราะคนรอบข้างก็ไม่ได้อยากได้ยินเรื่องนี้อีก แต่อย่างไรก็ตามการพูดออกไปเป็นเรื่องสำคัญนะคะ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณเดวาซูล่าแนะนำให้หาเพื่อนหรือนักจิตวิทยาที่อดทนและยอมรับ และเป็นคนที่ยินดีที่จะฟังเรื่องของเราจริงๆค่ะ ข้อที่สิบเอ็ด ให้อภัยตัวเอง การให้อภัยมีความสำคัญต่อการเยียวยานะคะ เพราะช่วยให้คุณปล่อยวางความโกรธ ความรู้สึกผิด ความละอาย ความเศร้า หรือความรู้สึกอื่นๆ ที่คุณประสบพบเจอมา และทำให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ ข้อที่ สิบสอง ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หากคุณกำลังพยายามดิ้นรนที่จะปล่อยวางจากประสบการณ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ แนะนำให้หาที่ปรึกษาเพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ เอ่อ ผู้เชี่ยวชาญในที่นี้ก็คือนักจิตวิทยานะคะ อ่า ในบางครั้งการนำเคล็ดลับที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ในแต่ละข้อนะคะ หากนำไปใช้ด้วยตัวคุณเองอาจจะเป็นเรื่องยาก ดังนั้นการที่ เอ่อ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็จะมีประโยชน์ตรงที่เขาจะได้ช่วยแนะนำให้คุณออกจากตรงนี้ได้ค่ะ ฮีลตัวเราเองเพื่อตัวเราเองที่ดีกว่าในวันข้างหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตาม JAIFULL Podcast พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ
Are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days.